สวัสดีครับ ผมดรเอโทจากเอโทไทยแลนด์นะครับ วันนี้เช้าวันที่ 19 ตุลาคมครับ ช่วงเวลา 7:04 น.ครับ เช้านี้ครับ ดรเอโทก็จะมาอัปเดตภาพรวมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ทองคำคู่สกุลเงินแล้วก็ภาวะสงครามครับว่าเป็นอย่างไร เรามาเริ่มจากภาวะสงครามครับที่ผลักดันตัวราคาทองคำที่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวกันก่อนนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมเป็นต้นมาที่กลุ่มฮามาสเนี่ยสามารถแหกฉนวนกาซาเข้าไปสู่อิสราเอลได้ก็ฆ่าชาว อิสราเอลราวประมาณสัก 1,200 คนนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากครับ อิสราเอลก็มีการตอบโต้ไปตอบโต้มาครับแต่ว่าคาดว่าอิสราเอลค่อนข้างที่จะตอบโต้หนักครับเนื่องจากว่าถูกโจมตีก่อนใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะมาดูครับว่าฉนวนกาซา ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างครับก็คือ ฉนวนกาซาครับปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นพื้นที่ของประเทศปาเลสไตน์เก่าหรือว่าคนปาเลสไตน์เนี่ย เป็นคนปกครองครับโดยปกครองผ่านกลุ่มฮามาสครับโดย ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเนี่ยติดกับอิสราเอลครับแล้วก็ใกล้เคียงกับเลบานอนนั่นเองครับปัจจุบันเนี่ยครับก็ อิสราเอลก็เองก็มีการโจมตีเข้าสู่ทางภาคเหนือของฉนวนกาซาครับแล้วก็บังคับให้คนปาเลสไตน์เนี่ยมีการอพยพครับจาก กาซาทางตอนเหนือเข้าสู่กาซาทางตอนใต้ครับต้องบอกก่อนครับว่ากาซาในปัจจุบันมีทางออกแค่2ทางนะครับทางภาคพื้นดินทางตอนเหนือครับติดกับเลบานอนครับแล้วก็ทางตอนใต้ติดกับอียิปต์ครับด่านลาฟานั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันครับราคาทองคำเนี่ยก็ตอบสนองเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นหรือว่า rebound ต่อเนื่องเลยครับทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,954 ถึง 1,955 เหรียญบวกลบนะครับเนื่องจากว่าราคาทองคำเนี่ยมีการตอบรับข่าว การโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลนั่นเองแล้วก็เมื่อวานนี้ครับโจไบเดนเนี่ยมีการเข้าสู่ อิสราเอลครับแล้วเขาก็ยืนยันครับว่าเขาจะมีการ สนับสนุนอิสราเอลประมาณสัก100ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสัก 3,600 ล้านบาทไทยครับที่จะช่วย สนับสนุนอิสราเอลในการต่อสู้ที่ฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์นั่นเองครับก็ต้องบอกว่า สหรัฐครับ เป็นผู้ ส่งขีปนาวุธและอาวุธให้กับอิสราเอลเป็นหลักครับ ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยสงครามคาดว่าจะรุนแรงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วล่าสุดเองเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับเจ้าชายที่เป็นกษัตริย์เนี่ยเขาบอกว่าให้เริ่มอพยพคนออกจาก ทางเลบานอนแล้วเนื่องจากว่า เลบานอนเนี่ยมีกลุ่มติดอาวุธครับเขาเรียกว่าฮิสบอลเลาะห์ที่มีการโจมตีกับอิสราเอลต่อเนื่องตอนนี้ครับเขาเรียกว่าทางฝั่งโลกของอาหรับเนี่ยมีการลุมกินโต๊ะกับอิสราเอลอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การมาเยือนของไบเดนเนี่ยต้องบอกว่ามีนัยสำคัญอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับเราไปดูกันบ้างครับว่า ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นอย่างไรครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขของเศรษฐกิจของสหรัฐตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับเริ่มจากวันที่6ตุลา ตัวเลขคาดการณ์ของ Non-Farm Payroll หรือการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยคาดการณ์อยู่ที่ 171,000 ตำแหน่งครับแต่ตัวเลขจริงออกมาแข็งแกร่งกว่าคาดการณ์ค่อนข้างมากครับที่ 336,000 ตำแหน่ง สอดคล้องกับวันที่ 12 ตุลาครับที่มีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกันยายนของสหรัฐครับที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องใช่ไหมครับหนุนให้เงินเฟ้อของสหรัฐ ยังทรงตัวระดับสูงครับโดย เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยคาดการณ์อยู่ที่ 3.6% ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาที่ระดับ 3.7% ทั้ง2ตัวครับเป็นตัวที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยใช้พิจารณาว่าเศรษฐกิจของสหรัฐแข็งแกร่งหรือไม่ครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้เงินเฟ้อของสหรัฐขึ้นมาระดับ 5.25 ถึง 5.55 แล้วเนี่ย ยังไม่สามารถกดดันให้เศรษฐกิจของสหรัฐอ่อนตัวลงได้ครับกลับกันเนี่ยเศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มแข็งค่า หรือว่าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์ต่อเนื่องครับแล้วก็ล่าสุดครับตัวของ ยอดค้าปลีกของสหรัฐก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์ด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าแนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งนั่นเองครับ สามารถ ตลาดเลยคาดการณ์ว่าสามารถรองรับการขึ้นดอกเบี้ยได้สะท้อนผ่านตัวอะไรครับสะท้อนผ่านตัว US 10 year bond yield ครับที่ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ 16 ปีครับที่ระดับ 4.92% นั่นเองครับ US 10 year bond yield เนี่ยเป็นตัวสะท้อนครับว่าตลาดเนี่ยกังวลการขึ้นดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับตลาดกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งภายในปลายปีนี้ครับเนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาแข็งแกร่งกว่าคาดการณ์นั่นเองครับ เราไปดูกันบ้างครับว่าทองคำและคู่สกุลเงินเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับเรามาเริ่มจากทองคำกันก่อนครับทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่า ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับว่าตั้งแต่วันที่7ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆครับก็ตัวราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นแรงครับจากบริเวณจากจุดต่ำสุดบริเวณ 1,808 เหรียญครับดีดขึ้นมาทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,900 ขออนุญาตนะครับ 1,952 เหรียญนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวทองคำเนี่ยเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับเนื่องจากว่าหากแนวโน้ม สงครามระหว่าง กลุ่มฮามาสที่ฉนวนกาซากับอิสราเอลเนี่ยมีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำนะครับส่วนตัวผมคิดอย่างนี้ครับว่า ไอ้ความรุนแรงที่ฉนวนกาซาเนี่ยผมคิดว่ายังดำเนินต่อไปเพราะว่าจุดสำคัญของ ที่รัฐบาลของอิสราเอลเน้นย้ำก็คือต้องการทำลายให้กลุ่มฮามาสหรือว่าผู้นำฮามาสสิ้นซากและไม่กลับมาก่อเหตุการร้ายอีกนั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นเนี่ยแล้วอีกทั้งไบเดนเข้ามาเยือนเนี่ยผมบอกว่า มีแต่การที่อิสราเอลจะใส่เกียร์เดินหน้าครับและการโจมตีเนี่ยจะค่อยๆล่นไปครับจากตอนเหนือ ไปตอนกลางเข้าสู่ตอนใต้ของฉนวนกาซาทางอียิปต์เองก็ไม่ได้เปิดประเทศนะครับให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยอพยพ แต่ว่ามีการหยิบยื่นสิ่งของนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ความรุนแรงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ย น่าจะทะลุ ระดับ 4,000 คนไปแล้วครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย พิจารณาจากข่าวเนี่ยก็มีบอกว่ามีลูกระเบิดเนี่ยครับลงเข้าสู่ธนาคารในฉนวนกาซาครับ ทาง กลุ่มฮามาสเองก็ อ้างว่า อิสราเอลเป็นคนยิงถล่มส่วนอิสราเอลก็ออกมาปกป้องตนเองว่าสหรัฐขอโทษนะครับ ฮามาสมีการลองขีปนาวุธท้ายที่สุดเนี่ยขีปนาวุธนั้นล้มเหลวก็เลยระเบิดที่ โรงพยาบาลซึ่งคาดการณ์ว่าภายใต้โรงพยาบาลหรือใต้ดินของโรงพยาบาลเนี่ยเป็น ที่ประชุมลับสำหรับกลุ่มฮามาสนั่นเองครับทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับถึงแม้ตัว bond yield หรือว่าตัวของดัชนีดอลลาร์ จะปรับตัวขึ้นก็ไม่สามารถกดดันราคาทองคำได้เนื่องจากว่าราคาทองคำเป็นปัจจัยเฉพาะตัวครับและเป็นปัจจัยโดยตรงกับทองคำด้วยนั่นหมายความว่า ทองคำเองก็ยังคาดการณ์ว่ายังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเบรกเส้นค่าเฉลี่ย200วันครับที่บริเวณ 1,940 เหรียญครับขึ้นมายืนได้ก็ต้องบอกว่าแนวต้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับสำหรับตัวทองคำก็ ยังมีมุมมองครับหากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,940 เหรียญก็แนะนำให้ซื้อเป็นหลักนะครับเก็งกำไรขาขึ้นเพราะว่าคาดการณ์ว่าสงครามยืดเยื้อแน่นอนครับ มาทางฝั่งของสกุลเงินยูโรครับสกุลเงินยูโรเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคู่สกุลเงินที่เทียบกับดอลลาร์เนี่ยให้นักลงทุนเนี่ยโฟกัสไปที่ แนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจ bond yield และ dollar index เป็นหลักนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมมีการอ้างอิงตัวของ Non Farm Payroll แล้วก็ตัวของเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องบอกว่า สกุลเงินดอลลาร์นะครับมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องครับเนื่องจากว่าตัว Non-Farm ที่ออกมาแข็งแกร่งและเงินเฟ้อที่ออกมาสูงกว่าคาดการณ์เป็นไปได้ครับว่าเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยครับโดยสะท้อนผ่าน US 10 Year Bond Yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐครับ ก็ต้องบอกว่าแนวโน้ม ของ US 10 Year Bond Yield เนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องอาจจะหนุนให้ดอลลาร์ ปรับตัวขึ้นได้ครับท้ายที่สุดแล้วครับสำหรับคู่สกุลเงิน EUR USD หรือว่ายูโรเทียบกับตัวดอลลาร์แล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยกลยุทธ์คือให้เล่น sideway ในกรอบแคบไปก่อนครับ โดยแนวต้านบริเวณ 1.059 ขอโทษนะครับ 1.05950 ครับโดยแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1.0490 นั่นเองครับก็แนวรับแนวต้านประมาณนี้ครับเพราะว่า1ครับ แม้ทองคำจะปรับตัวขึ้นครับแต่ว่า EUR เนี่ยให้โฟกัสไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจครับที่แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย มีแนวโน้มแข็งแกร่งใช่ไหมครับพอแนวโน้มแข็งแกร่งเนี่ย dollar index จะปรับตัวขึ้น bond yield จะปรับตัวขึ้นจะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าแล้วท้ายที่สุดเนี่ยทำให้ upside หรือว่าการปรับตัวขึ้นของ EUR เนี่ยทำได้จำกัด นั่นหมายความว่าวิธีการเล่นการเทรดของ EUR USD เนี่ยให้เทรดภายในกรอบครับในกรอบ sideway หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับ บริเวณ 1.04 900 เนี่ยไม่หลุดเนี่ยให้ซื้อนะครับหากปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านให้ take กำไรครับบริเวณ 1.50 950 เนี่ยไม่ผ่านให้ take ทำกำไรนั่นเองครับก็ ให้เล่นในกรอบ sideway ไปก่อนนะครับสำหรับ EUR เนื่องจากว่าตัว upside จำกัด สอดคล้องกับทางฝั่งของคู่สกุลเงินปอนด์ครับก็ค่อนข้างที่บอกว่า sideway และเล่นง่ายมากๆครับสำหรับคู่สกุลเงินปอนด์ คล้ายๆกับยูโรครับก็โฟกัสไปที่แนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ dollar index แล้วก็ bond yield ครับหาก dollar index และ bond yield ทรงตัวระดับสูงนั่นหมายความว่า ตัวปอนด์เทียบกับดอลลาร์อาจปรับตัวขึ้นไม่ได้ครับให้ซื้อขายในกรอบหากปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1.22150 เนี่ยไม่ผ่านเนี่ยให้เทขายทำกำไรหากอ่อนตัวลงครับ ไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1.21430 เนี่ยก็ หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับดังกล่าวเนี่ยแนะนำให้ซื้อนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราไปดูกันบ้างครับว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวราย commodity แล้วก็ index เป็นอย่างไรครับเรามาเริ่มจากตัวของราคาน้ำมันกันก่อนครับราคาน้ำมันเห็นไหมครับว่า แม้ครับอิสราเอลไม่ได้เป็นผู้ผลิตน้ำมันหลักนะครับแต่ว่าอิสราเอลเองเนี่ยก็มีกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยต่อวันประมาณสัก 300,000 บาร์เรลต่อวันครับ การโจมตีฉนวนกาซาแล้วก็ทางฝั่งอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสเนี่ยส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับ ปัจจุบันแกว่งตัวบริเวณ 87 เหรียญต่อบาร์เรลนั่นเองครับ กลยุทธ์ครับก็หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับครับบริเวณ 86.5 ก็แนะนำให้ซื้อนั่นเองครับ ต่อมาครับตัวของ ดาวโจนส์กันบ้างครับ ดาวโจนส์ก็ได้บอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ก็ดูขอโทษนะครับ ตัวของ Dollar Index ครับ ตัว Dollar Index เห็นไหมครับ ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับ bond yield หาก bond yield ปรับตัวขึ้นจะหนุนให้ Dollar Index ปรับตัวขึ้นด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คู่สกุลเงินยูโร ปอนด์ เยน ต่างๆ เองเนี่ยที่จับคู่กับดอลลาร์เนี่ยให้โฟกัสตัวแนวโน้มตัวประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ bond yield และ Dollar Index เป็นหลักครับที่ยังมีแนวโน้มขาขึ้นครับ แล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ Dollar Index ก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับ ปัจจุบันทรงตัวบริเวณ 106.570 นั่นเองครับ ทางฝั่งของ ดอลลาร์ขอโทษนะครับ ทางฝั่งของ ดาวโจนส์ครับค่ำคืนที่ผ่านมาอ่อนตัวลงต่อเนื่องครับ หลังไบเดนเหยียบอิสราเอลแล้วก็ต้องบอกว่า ประกาศตัวเลขหรืองบการเงินของฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ค่ำคืนสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ โทนกลางๆครับ แต่ว่าช่วงวันสองวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยครับ เป็นตัวนำตลาด แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องมาโฟกัสครับว่าความรุนแรงของ ฉนวนกาซาหรือว่าเวสต์แบงค์เนี่ยมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ ท้ายที่สุดนี้ครับกลยุทธ์ของดอลลาร์กลยุทธ์ของ ดาวโจนส์ครับ หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับครับบริเวณ 33,576 จุดเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมบอกไปครับว่าคาดการณ์ครับว่าการเยือนไบเดนการเยือนอิสราเอลของไบเดนเนี่ย จะทำให้ความรุนแรงเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพราะว่าจะสร้างความไม่พึงพอใจให้กับ ทางโลกอาหรับที่มีการนำอย่าง กลุ่มอิหร่านที่ไม่ชอบสหรัฐเองอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ มุมมองสงครามของผมค่อนข้างรุนแรงครับ สำหรับทองคำก็อ่อนตัวไม่หลุดบริเวณ 1,940 เหรียญนะให้ซื้อเป็นหลักนะครับ ฉนวนกาซาคาดนะครับคาด ว่าคนจากตอนเหนือกาซาเนี่ยเริ่มอพยพไปแล้วครับปกติเนี่ย ช่วงตอนเหนือของกาซาเนี่ยมีคนอยู่ประมาณสัก2ล้านคนคาดว่าปัจจุบันเนี่ยอพยพไปแล้วประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านคนหรือ 50% ครับแล้วก็ ขยับจากทางตอนเหนือเข้าสู่ตอนใต้ครับเข้าใกล้กับอียิปต์หรือว่าด่านของลาฟานั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนอย่างมากครับที่จะเป็นมุมมองครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทองคำเป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับในช่วงนี้หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับ ภายในกรอบระยะเวลา 1-2 วันนี้ครับแนวรับบริเวณ 1,940 เหรียญให้ซื้อส่วน EU แล้วก็ GU ก็คือสกุลเงินยูโรเทียบดอลลาร์และสกุลเงินปอนด์เทียบดอลลาร์เนี่ยกลยุทธ์ให้ซื้อขายในกรอบเป็นหลักครับหากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับให้ซื้อหากปรับตัวขึ้น ไม่ผ่านแนวต้านให้เทขายทำกำไรนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มแข็งแกร่งและดอลลาร์จะปรับตัวขึ้น ทำให้upside ทางฝั่งของ ยูโรเทียบดอลลาร์และปอนด์เทียบดอลลาร์เนี่ย มีไม่มากนักครับ จึงมองเป็นภาพ sideway นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับดรเอโทต้องลาไปก่อนครับฝากนักลงทุนครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารครับ ผ่านทางเพจ Facebook TikTok YouTube จะมี การ เสนอข่าวสาร มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนช่วงเช้าเนี่ยผมมีการออกบทวิเคราะห์ในทางกลุ่ม LINE ครับ ในของ ทางกลุ่มของ AETOS ครับ นักลงทุนครับสามารถนำบทวิเคราะห์ไปของผมไปร่วมการพิจารณาได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ดรเอโทต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ